นี่คือพลังลมนะฮะของซูเปอร์แมนนะ ต้านลมครับเป็นไงฮะว้า ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบนึงนะฮะอยู่กับผมเช่นเคยนะฮะ I am BlackCAT นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกมโทรศัพท์หรือเกมมือถือนั่นเองนะฮะเกมที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็คือเกม Pixel Painter และก็อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะ I am BlackCAT นะครับผม ก่อนอื่นที่เราจะเล่นเกมนะฮะต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเกมนี้เป็นเกมที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์และก็จินตนาการมากๆเลยนะฮะ อันนี้ก็คือ หน้าเริ่มแรกที่เราจะเข้าเกมนะฮะเขาก็ต้องให้เรากรอกชื่อตัวละครนะครับ ซึ่งชื่อตัวละครที่เราจะสร้างในวันนี้นะผมก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะสร้างชื่ออะไรดี เอาเป็นชื่อ เราจะไม่ใช้ชื่อ channel ของตัวเองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคนเขาอาจจะ เห็นแล้วมันอาจจะเบื่อไงฮะแบบคนที่เข้ามาดูคลิปเราเฮ้ยชื่อ BlackCAT อีกแล้ววะโอ้เบื่อแล้วฮะวันนี้เราก็ต้องใช้ชื่อที่มันแบบแหวกแนวแล้วจินตนาการนิดนึงนะฮะ ชื่ออะไรดีวะ <laughs> คิดไม่ออกขอตั้งชื่อว่ากัฟเลยแล้วกันนะ ครับ และแล้วเราก็ได้ตัวละครนะฮะที่ชื่อว่ากัฟนะครับแหมเป็นชื่อที่คิดมาจากแก้วที่ซื้อมาจากเซเว่นนะฮะโอ้โหแม่งเจ๋งมากครับผม และนี่ก็คือการเล่นครั้งแรกของผมนะฮะ Pixel Painter เพราะว่าเกมนี้กำลังมาแรงเลยครับผมก็ต้องขอโหลดมาเล่นกันหน่อยแล้วกัน มาฮะ เลือกรายการเซิร์ฟเวอร์อันนี้คือครั้งแรกเลยครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเข้าถูกหรือเปล่า เซิร์ฟ4มีคนออนไลน์อยู่ 1,200 กว่าคนนะครับ อะไรวะเนี่ย โสดจีบได้เมาสีน้ำเมาหมูเค็มรอบแรกมาแล้วครับนางเงือกน้อยนะครับ วาดยังไงวะนางเงือกอันดับแรกเราต้องทำการ มีเวลา4 นาทีในการวาดนางเงือกน้อยตายแล้วนางเงือก ต้องโชว์ skill ศิลปะนะฮะที่ร่ำเรียนมาครับ อ๋อลืมฮะขออภัยฮะคุณผู้ชมครับอันดับแรกก็ต้องวาดหัวนางเงือกโอ้ยวาดยาก เขาบอกให้เรากดค้าง นี่ฮะคนเล่นไม่เป็นครับ คนเล่นไม่เป็นวาดยังไม่ออกอ๋อวาดได้แล้วในสุดก็วาดติดฮะ นางเงือก น้อยมีชั้นบนมีชั้นล่าง นี่คือนางเงือกนะฮะ ผมว่าไม่ใช่ละอย่างเงี้ย โหแม่ง control ยากมากครับ เล่นในคอมอะ มัน เป็นตัวอะไรวะนี่คือนางเงือกแล้วกันนี่คือครีบมัน เอาวะ มาครับมาใช้ได้อยู่ฮะต้องมาลุ้นกันครับว่ามันจะออกมาเป็นตัวอะไร เดี๋ยวผมหาโฟกัสไม่เจอ เดี๋ยวเปลี่ยนสีฮะเราจะทำผมนางเงือกนะครับ นางเงือกของเรานี่ออกมาจากโลกนิยายฮะต้องผมสีแดงฮะเป็นนางเงือกที่แบบ หล่อนจะดูแรงๆฮะนี่คือผมมันนะครับนางเงือก What the fuck ผมรู้สึกว่า มันเหมือนอะไรสักอย่างที่มันแปลกๆอ่ะช่างมันเราไม่มีเวลาแล้วเราต้องรีบ ต่อไปเราจะทำ ตานางเงือกนะฮะ นางเงือกหรือสัตว์ประหลาดวะเนี่ย ขยับยากเหลือเกิน เล่นเกมแม่งกดเมาส์พังพอดี โอ้โหนี่คือรูปนางเงือกอะเนี่ย ตายวาดคีบก่อนวาดคีบก่อน อัดใหม่ได้ไหมเนี่ย แม่งขยับยากเหลือเกินไม่เป็นไรครับเราเป็นครั้งแรกครับครั้งแรกทุกคนก็ต้องมีผิดพลาดนะ มันคือมันต้องขยับโฟกัสให้ดีครับแล้วค่อย โอ้ยน้ำตาจะไหล นี่ก็คือรูปนางเงือกนะฮะมองให้เป็นนางเงือกครับแล้วคุณจะรู้ว่าต้องใช้จินตนาการสูงหน่อยนะในการดูนะนี่คือปลาครับนี่คือครีบอันนี้คือหัวนะฮะ เราจะลงสีนางเงือกกันเลย เดี๋ยวต้องตัดเส้นก่อน ตัดเส้นด้วยน้ำทะเลครับน้ำทะเล ตัดเส้นด้วยน้ำทะเลน้ำทะเลอยู่ตรงนี้นี่คือน้ำทะเลไม่มีเวลาแล้วครับ เราไม่มีเวลาแล้วครับเราต้องวาดให้สวยที่สุด มองให้เป็นนางเงือกนะครับคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เราก็ได้ทะเลนะครับแล้วก็ลงสีเลยฮะ ลงไม่ได้ ทำไมลงไม่ได้วะ เราจะลงสีได้แล้วครับลงสีครับลงสีน้ำทะเลครับ แล้วต่อไปก็ต้องลงตัวนางเงือกด้วยฮะ ตัวนางเงือกเนี่ยถ้าเกิดดูหนังมานะครับมันจะเป็นเขียวๆอ่อนๆนะฮะ ลงไปเลยครับ นางเงือกนี่ฮะนางเงือก มันไม่ใช่เงือกแล้วล่ะใส่พระอาทิตย์นะครับให้มันแบบนางเงือกกำลังแบบ อะไรวะนางเงือกกำลังแบบหันหน้าเข้าแสงอาทิตย์แต่มันต้องวาดโฟกัสโอ้โหยากมาก นี่แสงพระอาทิตย์นะฮะ แสงพระอาทิตย์ยามเช้า ศิลปะยามเช้าไก่ไม่ใช่พระอาทิตย์แล้วพระจันทร์แล้วกัน ผมวาดผิดเป็นพระจันทร์นะครับนี่คือพระจันทร์นะฮะพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวครับโอ้ลงสีตายแล้ว9 วิ 9 วิ 9 วิ เล่นครั้งแรก เอามาโชว์ตลกแล้วกันฮะนางเงือกฮะไม่เหมือนที่คุยกันไว้ ไม่เหมือนที่คุยกันโอเคเรียบร้อยครับเรามาดูภาพนางเงือกนะฮะแล้วของเราอะ เอา แล้วนางเงือกเราอะ อ๋อนางเงือกเรายังไม่มามันค่อยๆมาครับนี่ให้คะแนนเราดิเฮ้ย ไม่มีใครให้คะแนนเราเลยฮะ <laughs> นางเงือกของแต่ละคนนี่มันเป็นแบบ มันดูเป็นเงือกอะแล้วดูของเราเนี่ย <laughs> ถัดจากหัวข้อนางเงือกก็เป็นเจ้าหญิง มันมีแต่ไอ้พวกอะไรที่วาดยากๆเจ้าหญิงครับได้ฮะเราจะวาดผู้หญิงในอุดมคติของเราครับผม ซึ่งน้องๆนะฮะ ต้องดูไว้นะครับสเปค PR นะฮะเป็นอย่างนี้ครับ วาดออกมาไม่สวยที่จบเลย <laughs> แล้วทำไมหน้ามันสั้นจังวะ นี่ฮะนี่คือเจ้าหญิงฮะนี่คือหน้านะครับนี่คือผมฮะ ผมสวยเพราะใช้ซันซิลฮะ นี่เป็นไงล่ะ ใช้ได้อยู่มาวะรอบนี้แบบมาแบบโอเคอยู่อะ ต่อไปเราจะทำการวาดคอครับแล้วก็เสื้อผ้าฮะเจ้าหญิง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 ของฉันมันต้องสวยงามสิ แล้ววาดตัวเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็เจ้าหญิงจะวาดแขนฮะ วาดแขนออกมาก่อนนะ เจ้าหญิงรู้สึกว่าเจ้าหญิงจะอ้วนนะ เจ้าหญิงกินดีอยู่ดี โอ้โหวาดยากมากอะบอกเลยว่าในคอมมันยากครับ ยากมาก มันไม่เหมือนกับการที่เราแบบเอานิ้วไปจิ้มโทรศัพท์แล้วกดสัมผัสหรอก เพราะว่ามันต้องกดค้างแล้วมันแบบโอ้โห เมาส์ผมนี่ก็นะอ่อนแอ ต่อสิ่งรอบข้าง นี่ฮะเจ้าหญิงฮะนี่แต่เขาเรียกว่าถือ เท้าสะเอว เหลือเวลา2 นาทีนะฮะ ได้อยู่ครับมาเรียบร้อย แล้วเราก็ต้องทำการเติมลูกกระตานะฮะให้เจ้าหญิงตาเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับแล้วก็ทำปากฮะต้องเปลี่ยนสีครับ ทาลิปสติกฮะสีแดงครับเจ้าหญิงมันเจ้าหญิงอะนะหน้าตามันดูน่ากลัวนะเหมือนเอเลี่ยนบุกนอกโลกอ่ะแล้วก็ทำการเติมมงกุฎฮะเจ้าหญิงต้องมีมงกุฎครับเจ้าหญิง1 นาที โอ้ no oh no นี่คือมงกุฎนะฮะ อันนี้คือคิดว่ามันเป็นลายเสื้อแล้วกันนะครับยากยากมาก40 วิ40 วิต้องรีบแล้ว หน้าแมว ไม่เหมือนแมวเลย เออช่างมันฮะเราลงสีก่อน ลงสีเอาเป็นสีอะไรดีโอ้ยคิดไม่ออกสีฟ้าสีฟ้านี่แหละลง ชวืบนะเจ้าหญิงฮะ แล้วเอา background ครับเหลือต่อไปก็คือ background ฮะ background นี่ต้องดูเลิศหรูอลังการครับเป็นสีเหลือง อุ้ยปิดมงกุฎ what the fuck แย่แล้ว13 วิ13 วิสีแดงสีแดงเจ้าหญิงเจ้าหญิงเอาตายแล้วมงกุฎฮะนี่คือมงกุฎของเทวดานะฮะมองให้เป็นอย่างนั้นไปแล้วกันนี่คือเจ้าหญิงอันเนี้ยนี่พระเจ้าหญิงหรือปลาหมึกให้คะแนนตัวเองได้ไหมไม่มีใครโหวตให้เราเลยจริงๆดิแต่ละหัวข้อนะที่เราได้รับมานะมันเป็นอะไรที่แบบเหนือธรรมชาติมากฮะเจ้าหญิงนางเงือกอันนี้นี่คือแบบ the fuck อะอะไรก็ไม่รู้ว่าบินอะ บินบินอะไรมันบินได้ซูเปอร์แมนเราจะวาดซูเปอร์แมนนะครับ ดู I am the Superman ว่านะเริ่มชำนาญนะ ซูเปอร์แมนต้องมี ผ้าคลุมใช่ไหมล่ะ นี่เลย I am the Superman ซูเปอร์แมนนะแล้วก็ต้องกางมือครับ นี่อันนี้คือขาซูเปอร์แมนนะครับมองให้เป็นขาซูเปอร์แมนนะฮะ กำลังยกเท้าขึ้นกางเกงในของซูเปอร์แมนต้องเป็นสีแดงอันนี้คือกางเกงในซูเปอร์แมนนะครับมา ซูเปอร์แมนเอาแค่นี้พอแล้วก็ ลงสีกันเลยดีกว่า นี่ซูเปอร์แมนครับ มีสีเนื้อป่าวะเราจะลงแขนนะสีเนื้อเจอสีเนื้อมีสีเนื้อให้เราลงนะฮะนี่คือผมซูเปอร์แมนนะที่เราจะวาดอะ ผมหัวตั้งครับเพราะว่า บินครับ กำลังลอยลมครับหัวมันต้องตั้งครับเพราะว่าตามหลักของฟิสิกส์นะฮะโหวันนี้มันตั้งเกินไปป่าวะ แล้วก็ ต้องมีแบบฉากหลังเอฟเฟกต์ตลังกานะครับคือแบบลมอ่ะกำลังพัดมาครับอ๋อนี่คือแบบ นี่คือพลังลมนะฮะของซูเปอร์แมนนะ ต้านลมครับเป็นไงฮะว้า คนจะรู้สึกว่ามันกำลังบินอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าผมคิดว่าเราได้ที่หนึ่งแน่นอน perfect มากรูปเนี้ย เฮ้ยดูของคนอื่นดิบินเบิร์นอะไรเฮ้ย ถ้าดูรูปเรานะครับไอ้พวกนี้ยังเบเบฮะ ขอเชิญทุกท่านนะครับที่อยู่ในห้องนี้นะครับพบกับ The Superman มาแล้วซูเปอร์แมนนะครับเฮ้ยโหวตซูเปอร์แมนกันหน่อยแล้ว ไม่มีใครโหวตซูเปอร์แมนเลย ไม่มีคนโหวตซูเปอร์แมนเราอะเราซูเปอร์แมนเราแพ้ไอ้นี่เหรอเนี่ยไอ้ปีกขาวๆนี่เหรอเนี่ย what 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 ก็ซึ้งฮะซึ้งน้ำใจนะครับนางเงือกเรานี่ก็ไม่ได้หัวใจสักดวงฮะ อย่างน้อยเจ้าหญิงเราก็ยังได้มา3ดวงนะครับ ซูเปอร์แมนเราก็ได้มา3ดวงครับ ถึงจะไม่ชนะก็เหอะฮะแต่นางเงือกนี่ขอให้ทุกคนลืมไปซะว่าผมวาดรูป อะไรนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครอยากโหลดเกม Pixel Painter ก็มีให้โหลดในโทรศัพท์นะครับผมโหลดมาเล่นได้ครับสนุกขำๆเฮฮานะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ